อยู่นี่อ่ะแล้วลุงก็รู้ลุงอยู่อยู่บ้านแพ้วลุงก็รู้จักตี๋ใหญ่ดิ
เอาล่ะลุงมานี่อยู่นี่ได้ตียายมาทีหลัง
อันเนี้ยเขาเป็นเมื่อก่อนเขาเป็นไอเนี้ยนักข่าวทำ
อ้าว
ตียายทีหลังก็ทีหลัง
สารคดี
เหรอ
เออลุงมาอยู่นี่ก่อนแล้ว
บ้านอยู่ใกล้กันมา
อะ
หรือว่าลุงไปปล้นมาแล้วเอาทองมานี่
ไม่ใช่
ลุงอยู่เชียงรายเลย
ถนนดำเนินสะดวกใหญ่ๆ
อ๋อ
อยู่ในซอยมันแพ้ที
ทองทองเคทองเค
อ๋อ
นี่นี่
ป้านะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ลุงก็บอกไม่ใช่ลุงลุงบอกไม่ใช่กูอยู่บ้านแพ้วเหมือนกันแต่ไม่ใช่พวกตีใหญ่
ไอ้ตีใหญ่อยู่เส้นเส้นนอกนู่น
อ๋อ อยู่เส้นนอก
เส้นสายดำเนินไปนู่น
เจ๋งเนาะ
เออ
คนที่อยู่ในหมู่บ้านเนี้ยเนาะแบบมีประวัติอะไรเราเราไม่ได้ไปว่าเขาหรอกแต่ว่าเฮ้ยเราไม่รู้
อืม
ลุงอยู่ในซอยไม่น่าอายซอยซอยอีกทีนะ
สมัยก่อนเป็นยังไง
ซอยเดียวกันป่ะ
ไอ้คนละซอยไอ้ลุงมันอยู่ซอยใหญ่หน่อยตี
อ๋อลุงอยู่ซอยเล็ก
ไอ้เป็นซอยซอยตัดซอย
อ๋อ ตอนนี้พ่อแม่เขาก็ยังอยู่นะ
ตีใหญ่นั่น
เออ
ยังอยู่เขาออกทีวีอยู่
มันไปตีใหญ่มันมันมันอยู่ถนนสายดำเนินสะดวกนะทำเรื่องสับตอนมาดูกันนะสับตอนนะใช้เชือกไปไปกระโดดน้ำมาเนี่ยประตูมัน
ลุงมาแรง
เออ
เป่งเป่งมาก
อ๋อ รู้จักกัน
เออผมผมลุงอยู่นี่แล้ว
ง่วงยังอ่ะแม่ค้า
เหรอรู้แต่ว่าอยู่นี่แล้ว
เออลุงอยู่นี่แล้วมาอยู่ทีหลังมันมาทีหลัง
ยังค่ะเลย
นี่รุ่นไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
เป็นไงนี่แหละ
ลุงรู้เลยนะลุงเที่ยวไปเรื่อยไปก่อนเลยนะ
อ่ามา
เจ๋งมากเลยนะ
รุ่นลายคามแล้วเนี่ย
และและยังสุขภาพดียังเป๊ะยังใช้ชีวิตแบบสงบสุขแบบนี้คือ
อืม ลุงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เจ็ดสิบสี่อะ
เป็นไง เป็นไง
โอ้โห เป็นไง
หกสิบฝาตายหมดแล้วอะ
เหรอ
โอ้
รุ่นผมยังมีตายเลยลุงเอ้ย รุ่นผมก็ไม่ใช่อมตะนะ
นี่มามาเจ็ดสิบเลยไปเลยมันเป็นไรนะ
เออตายรุ่นรุ่นลงรุ่นลงก็รุ่นลุงเนี่ยก็คือมีตายเข้าใจไหม แต่รุ่นผมเนี่ย ก็ตายมาหลายคนแล้วนะ
ใช่ มันจะตายตายอยู่ประมาณว่าหกสิบหกสิบกว่าตายหมด
เออ
ถ้าเลยเจ็ดสิบไปไม่ตายแล้วอะ
แต่เอาจริงๆไหม ลุงอ่ะ ไม่แก่เหมือนเหมือนที่อายุว่าเจ็ดสิบสี่เลยคือปกติ
เออ
เหมือนประมาณสักหกสิบแปดหรือหกสิบอะไรแบบ
แล้วโรคโรคลุงมีเยอะอยู่นะ
โอ้โห
มีหมดเบาหวานความดันเบาหวานไขมันในเส้นเลือด
แต่สุขภาพแบบไม่
แต่ลุงสุขภาพไม่เหมือนคนเป็นโรคเลย
เออ
แต่ลุงอยากกินยาสมุนไพรไปเรื่อย
ดีมากลุง
ผมว่าเป็นโรคอยู่โรคหนึ่งรู้ป่ะ
ยกเก้า
โรคซับจางเหรอ
โรคอะไรรู้ป่ะลุงความดันทุลังสูง
ไหนเห็นไหมไอ้พวกใจร้อนเนี่ย
เลยเขาบอกว่าเมียบอกว่าต้องลดลงมาหน่อย
แต่ถ้าไม่ลดก็จะได้อยู่วัดแหละ
เออ
แต่ลงดูลุงเหมือนนะ